มือถือไม่หมุน คุณแก้ง่าย เพื่อนๆสามารถที่แก้ไขมือถือในเมื่อเพื่อนๆที่ต้องการจะดูคลิปวิดีโอในแนวนอน แล้วหมุนโทรศัพท์เป็นแนวนอน แต่ว่ามือถือไม่หมุนตาม แก้ไขง่ายโดยใช้ปุ่มด้านบน มีขั้นตอนและวิธีการอย่างไร ไปดูกันต่อได้เลยครับเพื่อนๆ แล้วในกรณีนี้นะครับ ถ้าเราเล่นวิดีโอบน YouTube นะครับ
EGX ครับ
เราลองหมุนมือถือของเพื่อนเป็นแนวนอนนะครับ แต่ปุ๊บ ตัวของ YouTube เนี่ยมันก็จะไม่หมุนตามนะครับ หรือจะเป็นของ Facebook นะครับ เมื่อเราเล่นนะครับ เราลองหมุนมือถือเป็นแนวนอนนะครับ แต่มือถือก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คือไม่หมุนตามนะครับ เป็นอย่างนี้เป็นเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะพลั้งเผลอหรือไปกดปุ่มตัวใดตัวหนึ่งของตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนไปที่หน้าจอมือถือของเพื่อนๆนะครับ แล้วนิ้วจิ้มที่ด้านจิ้มค้างที่ด้านบนนะครับ แล้วลูดลงมานะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ตัวตั้งค่าต่างๆนะครับ ในที่นี้มองไม่เห็นนะครับ เราก็เลื่อนดึงนิ้วแล้วก็ลากมานะครับ ก็จะมีตัวของ Android นะครับ เป็นแนวตั้งนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็คือ vertical นะครับ เพื่อนๆจิ้มไปครั้งหนึ่งแล้วปิดตัวนี้ครับ โดยนิ้วจิ้มค้าง แล้วเลือกตัวขีด3ขีดแนวตั้งนะครับ แล้วปิดตัวนี้ไปครับ แล้วลองไปดูวิดีโอของ Facebook นะครับ ลองเล่นดูนะครับ แล้วเราหมุนมือถือเพื่อนๆนะครับ มันจะกลับมาเป็นแนวตั้งเหมือนเดิมแล้วนะครับ ไปดูใน YouTube บ้างนะครับ ก็ลองเล่นดู
ตู้ตึก
แล้วลองหมุนดูนะครับ หมุนโทรศัพท์เป็นแนวนอน เราก็จะดูวิดีโอได้เต็มหน้าจอของมือถือในแนวนอนแล้วนะครับเพื่อนๆ